สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น แบบ99คืนโดยไม่กินอะไรเลยนะ มาดูกันว่าจะอยู่ได้สักกี่วัน มาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็เหมือนเดิมครับ ตัดไม้ ก็ทำการตัด ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็เอามาใส่กองไฟนะครับ ใส่กองไฟเสร็จแล้วเราก็ไปทำการสำรวจ ก็เจอถ่านครับ เจอถ่านเสร็จแล้วก็เจอกล่องก็แวะเปิดกันหน่อย มาดูกันว่าจะได้อะไร โอ้โห flashlight มากล่องที่สอง ดูกันว่าจะได้อะไร เฮ้ย อันนี้ดีอยู่ ถุงดี ถุงดี อันนี้คือดีมาก เสร็จแล้วก็แวะมาเติมไฟครับ เอาถ่านที่เราได้มา คือได้เยอะอยู่ที่ไปสำรวจเมื่อกี้ โอ้ เสร็จแล้วก็มืดพอดี ก็ตัดไม้ เราไม่มีอะไรทำนะ ตัดไม้กันก่อนเลย คือแบบ ทำอะไรมากไม่ได้อะ เดินก็ช้านะ สำรวจแมปก็ช้า มาวันที่สองก็หานี้นะ หา ตีนกระต่าย แต่ไม่รู้เป็นไรคลิปนี้ดวงผมเกลือมาก คือดูดิ กระต่ายหลายตัวนะ ผมยังไม่ได้เลย เนี่ย ผมตีกระต่ายไปหลายตัวยังไม่ได้เลย ดู โอ้โห ทุกคนดูความเกลือ จนมันมืดอ่ะ ก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีอะไรทำตัดไม้ ตัดไม้มาอัพเวลนะ ให้มันเวล4 อย่างน้อยเราก็มีอะไรให้ทำนะ ก็คือการตัดไม้ คือสำรวจก็แบบ สำรวจ เฮ้ย น่าเหลือเชื่อนะ คือเราอยู่ถึงวันที่3ได้แล้ว เป้าหมายของเราคือวันที่4นะทุกคน แล้วก็เติมไฟไปเลย เติมไฟ เสร็จแล้วก็ผมก็จะมาทำในสิ่งที่ผมอยากทำมานาน คือผมไม่เคยทำมาก่อน ก็คือการเลี้ยงสัตว์นะทุกคน ดู นี่ โอ้โห ดู skill ของผม skill gaming แล้วก็หาแครอทมาให้มัน นี่ แล้วก็ลองนะ ลองเล่นนะ ทำอะไรได้บ้าง เอาเฮ้ย ผมเผลอกดอะไรอะ เอากระต่ายหายตัว กระต่ายหายตัว มา ผมจะมาลองกับไอตัวนี้นะ ตอนแรกผมก็งง เอ้า เทมเสร็จแล้วนี่ ทำไมมันไม่กินวะ อ๋อ คือเพิ่งมารู้นะว่า มันต้องเทม3ครั้งนะ ถึงจะได้ไอหมาป่าตัวนี้มา คือก็ผมก็อยากได้หมาป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงอะ ด้วยความที่ไม่รู้อะไรก็ ทำการไปหาเนื้อหมาป่ามานะ ก็คือเวลาอยากเจอหมาป่าก็คือไม่เจอเลย แต่พอเวลาไม่อยากเจอเนี่ยเจอเหลือเกิน นี่ไงหมาป่า แต่ก่อนอื่นเห็นกล่องก็ต้องเปิดนะ เป็นอะไรที่ น่าจะดีอยู่ อ่ะเฮ้ย ได้นี้เว้ย ได้ปืน นี่ เจอพอดีเลย แต่ทุกคนดู ผมจะหิวอันนี้ละ ผมหิวจนจะเดทละ ดู นั่นเลยเชื่อไหมล่ะ ถึงวันที่4แล้ว เนี่ย เฮ้ย นี่ยานเอเลี่ยนนี่หว่า ยานเอเลี่ยน อ๋อ ที่มันขึ้นไง ขึ้นบนหัวผมว่า ไอ้ขึ้นบนหน้าจอว่ามีบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้า ผมก็ว่าอยู่อะไร ทำไมไม่เห็นวะ พอเงยหน้าขึ้นไป ไม่เห็น โห จะหิว จะตายอยู่แล้วครับทุกคน เราต้องรีบหาน้องหมาป่าเรา ตอนนี้เนื้อเราครบแล้ว หาน้องหมาป่า ไม่ ฉันต้องการหาน้องหมาป่า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ โอ้ย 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 เรียบร้อย นั่นไง สีมองเท่งเลย ก็บายบายนะทุกคน